เนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับวันนี้ Amado Shopping ขอมอบของฟรีให้ก่อนเลยนะครับนี่ก็คือตัวมาร์กหน้าคอลลาเจนนะครับซองสีทองนะครับฟรีไปเลย 3 แผ่นมูลค่า 597 บาทนะครับหรือใครไม่ได้อยากได้มาร์กหน้าฟรีนะครับสามารถรับเป็นกระเป๋ากระสอบใบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับวันนี้ขอมอบให้เป็นของขวัญปีใหม่ให้ทุกๆท่านเลยนะครับไม่ว่าหลังจากนี้โปรโมชั่นนาทีทองจะสุดคุ้มส่งท้ายปีแค่ไหนนะครับก็รับของเพิ่มไปก่อนด้วยนะครับอย่าลืมรับสิทธิ์ตัวเองนะครับแล้ววันนี้จะเป็นโปรโมชั่นสุดคุ้มอะไรไปพบกันครับเอาละครับเรามามอบของขวัญสิ้นปีให้นะพี่จอนสันนะเขาเรียกว่าการกลับมาอีกครั้งละกันหรือว่าเรียกว่าขยายเวลาก็ได้เพราะว่าหลายคนเนี่ยบ่นบอกว่าเอ้ยเห็นแวบๆเห็นแป๊บนึงมีของแถมพิเศษมีของแจกด้วยในแบบว่าพันสายแรกทำไมไม่ทันแล้วมันหายไปไหนอ้าววันนี้เอากลับมาให้อีกครั้งครับที่อยู่ตรงมือผมนะครับนี่คือโกเซรั่มหรือไข่ปลาคาเวียร์ทองคำนะครับซึ่งตัวนี้เป็น best seller ของเราเลยนี่คือขวดใหญ่ 100 ml ใช้ร่วม 5 เดือนนะก็คือ 1,590 บาทเป็นราคาที่เราเปิดตัวใช่ไหมครับวันนี้ให้ฟรีไปก่อนเลยนะสำหรับพันสายแรกที่โทรทันนะครับซึ่งวันนี้ครับต้องบอกก่อนว่าทุกคนเคยชินกับไซส์นี้คือเซรั่มเนี่ยนะฮะถามพี่จอนสันเลยว่าอันนี้มันไซส์ขนาดเท่าไหร่และราคาเท่าไหร่ครับ
ไซส์นี้นะฮะจะอยู่ที่ 15 ml นะฮะคือบีบมาเนี่ยปื้ดเดียวก็หมดแล้วฮะใช้ได้ประมาณอาทิตย์กว่านะครับผมก็อยู่ราคา 390 บาทครับหรือว่าใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะจะเป็น 30 ml ฮะใช้ได้ประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ครับจะอยู่ 690 บาทครับคุณเชน
เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยก็เคยเห็นว่าจ่ายเงินอยู่ 300ถึง600 บาทถูกไหมซึ่งอยู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับย้ำอีกครั้งว่า 15 ml เนี่ยคือปริมาณเท่านี้เลยนะคือดูดประมาณ 3 ปืน 4 ปืนหมดแล้วนะฮะ30 ml คือแบบนี้เลยจ่ายอยู่ 600 นะครับแต่ของเราเนี่ยเปิดตัว 1,590 มาเทให้ดูกันครับนี่ฮะนี่คือ 100 ml ของเซรั่มไข่ปลาคาเวเข้มข้นผสมทองคำ 24K จากสวิตเซอร์แลนด์นะครับคือเทแบบนี้เนี่ยเรียกว่าใครซื้อทันนี่คือใช้ลืมเลยนะพี่จอนสันนะคือตัวนี้นะครับใช้ได้เหยาะเนี่ยได้ร่วมประมาณ 5 เดือนเต็มเลยนะครับแล้ววันนี้นะครับพี่จอนสันยืนอยู่ตรงนี้คือผู้ใช้จริงถูกต้องไหมครับ
คือต้องบอกว่าล่าสุดผมกลับไปถ่ายละครครับเจอหน้าช่างแต่งหน้าช่างแต่งหน้าบอกว่าจอห์นสันฉันไม่รับแกแต่งหน้าให้แล้วทำไมอะผมถามเกิดอะไรขึ้นอะก็ผมไปยิ้มต่อหน้าเขาครับแล้วมันขึ้นทุกริ้วรอยแบบนี้ฮะช่างแต่งหน้าบอกว่า makeup เขาเนี่ยขวดหนึ่งเกือบหมื่นใช้กับหน้าผมดีเกือบหมดขวดเขาก็เลยไม่รับฮะผมก็เลยบอกได้เดี๋ยวเจอกันครับผมเลยเอาโกคาเวียเซรั่มครับไปหยดใช้ฮะตรงไหนที่ขึ้นริ้วเนี่ยผมหยดทาไปเลยแล้วบางทีนะผมเทใส่มือแบบนี้ครับแล้วก็โบกเคลือบไปทั้งหน้าครับและหลังจากนั้นครับไปยิ้มหน้าช่างแต่งหน้าเหมือนเดิมมุมเดิมครับแต่ว่าริ้วรอยหายไปแล้วฮะคุณเชนครับ
นี่เลยนะครับผมยืนยันอีกหนึ่งเสียงนะครับผมอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นเลยคือไปช่องมากสีช่องเดิมของเขาเนี่ยแหละนะแล้วเขาก็บอกว่ามีช่างแต่งหน้าเดินมาแล้วจับจอห์นสันอายุเท่าไหร่เนี่ยไปทำอะไรมาแล้วเขาไม่รับคิวพี่จอห์นสันแต่งหน้าอีกเลยนะครับเพราะว่าเขาใช้รองพื้นเยอะเกินใช้ตัวโบกโบกโบกเนี่ยคือไม่ไหวนะครับแต่วันนี้ดีใจกับพี่จอห์นสันด้วยใช้จนหน้าเนียนในวัย
จริงจริงเลย
40 ปีแบบนี้นะครับซึ่งตัวนี้นะครับยังอุดมไปด้วยในส่วนของไข่ปลาคาเวียร์สีดำจากประเทศเกาหลีใต้นะครับแล้วก็ทองคำ 24K จากสวิตเซอร์แลนด์นะฮะคือต้องบอกว่าที่ใช้ไข่ปลาคาเวียร์สีดำเนี่ยคือผิวหน้าของเรานะครับพอเติมตัวนี้เข้าไปเนี่ยมันก็จะเติมเต็มนะริ้วรอยก็จะตื้นขึ้นมาครับเหมือนผู้หญิงคนนี้ครับในวัย 50 ปีที่เคยยกธงขาวนะครับยอมแพ้สภาพผิวหน้าตัวเองที่โดนแดดมาตลอดชีวิตโบ๊ะหน้ามาตลอดชีวิตจนล้างหน้าออกมาเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่พึงพอใจใบหน้าตัวเองแล้วนะครับทีนี้ใช้โกเซรั่มเป็นประจำอย่างต่อเนื่องครับพอเหยาะไปครับนี่คือหน้าอ่ำหน้าสดในวัย 50 ปี พี่จอห์นสัน 50 ปีหน้าสดนี่มันไม่ใช่เล่นๆนะเราต้องแบบว่าเอ้ยยินดีกับเขาด้วยนะครับต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยคือสิ่งที่เราไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่เพราะว่าปกติเนี่ยเวลาเราน้อยใช่ไหมเราก็จะรีบพูดแล้วก็พูดแต่จุดขายว่ามันคือเซรั่มไข่ปลาคาเวียร์เข้มข้นผสมทองคำถูกไหมครับแต่จริงๆแล้วมีอีก2เคล็ดลับนะครับซึ่งตัวนี้นะครับใส่ส่วนผสมที่สำคัญก็คือ allantoin ครับพี่จอห์นสันเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะปลอบประโลมผิวนะใครที่เคยมีประสบการณ์ว่าทาเซรั่มที่มันเข้มข้นแล้วมันระยิบระยับนะครับรู้สึกว่าหน้าแดงแล้วแสบๆนะครับตัวนี้พอมี allantoin ปุ๊บทาได้เลยนะครับผิวแพ้ง่ายใช้ได้แล้วอีกหนึ่งตัวครับเขาเรียกว่า alpha arbutin นะครับหรือตัวนี้เนี่ยในศาสตร์ของการชะลอวัยเรียกว่าเป็นสารต้านแก่นะคือทา arbutin เข้าไปครับใครที่มีริ้วรอยจะตึงขึ้น แล้วก็ผิวเรียบเนียนเหมือนพี่จอห์นสันที่มาเล่าให้ฟังเนี่ยแหละนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ใครอยากได้แล้วนะครับบอกก่อนเลยว่าเรานะฮะจัดโปรโมชั่นอยู่เนี่ยก็คือขวดใหญ่ 1,590 บาทใช่ไหมลดเหลือ 999 บาท และทุกคนนะครับก็หาซื้อได้หรือบางคนเคยซื้อไปแล้วก็ต้องขออภัยด้วย เพราะเราจ่ายอยู่แบบนี้เนี่ยคือ 999 บาทได้ซื้อ 1 แถม 1 แต่อย่างที่บอกไปครับวันนี้ครับดึง best seller กลับมาให้ครับรับฟรีไปเลยครับขวดที่ 2 แถมฟรีไปเป็นซื้อ 1 แถม 2 นะครับจ่ายแค่ 999 บาทโทรมาได้เลยครับที่ 1451 หรือ Line @Amado นะครับพิเศษรับฟรีเพิ่มไปอีกครับเฉพาะ on air นี้มีของขวัญปีใหม่ให้ฟรีอีก 1 อย่างจะเลือกรับเป็นมาร์กหน้า 3 แผ่นมูลค่า 597 บาท หรือกระเป๋าสุดพรีเมียมจาก Amado ก็ได้เลย โทรไม่ทันงดแถมงดดราม่าทุกกรณีนะจ๊ะ โทรมาได้เลยครับที่ 1451 หรือ Line @Amado นะครับย้ำเลยนะครับว่าเราเอา best seller โปรโมชั่นของเราเนี่ยนะครับกลับมาซ้ำให้อีกครั้งเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโปรโมชั่นนี้หลายคนเคยเห็นแล้วนะครับว่าจะได้แค่ซื้อ 1 ขวดใหญ่แถม 1 ขวดใหญ่จ่าย 999 บาท แต่วันนี้ยังมีอยู่จริงคือขวดที่ผมจับอยู่ตรงนี้ คือซื้อ 1 ขวดใหญ่แถมให้ 2 ขวดใหญ่แบบนี้คุ้มๆไปเลยนะครับใช้ได้ร่วม 15 เดือนนะพี่จอนสันนะจ่ายแค่ 999 บาท รีบยิงมาก่อนนะครับยิงมาให้สายไม่ว่างคือได้สิทธิ์แล้วนะครับโทรมาก่อนที่ 1451 หรือ Line @Amado นะครับพิเศษรับฟรีเพิ่มไปอีกครับเฉพาะ on air นี้มีของขวัญปีใหม่ให้ฟรีอีก 1 อย่างจะเลือกรับเป็นมาร์กหน้า 3 แผ่นมูลค่า 597 บาท หรือกระเป๋าสุดพรีเมียมจาก Amado ก็ได้เลยโทรไม่ทันงดแถมงดดราม่าทุกกรณีนะจ๊ะโทรมาได้เลยครับที่ 1451 หรือ Line @Amado นะครับไปดูอีกหนึ่งผู้ใช้จริงนะครับนั่นก็คือคุณกวางนะครับในวัยใกล้ 40 ปี คือเป็นพนักงานออฟฟิศนี่แหละทีนี้พอนั่งตากแอร์นานๆ ออกไปโดนแดดเลยนี่ไม่ดีนะพี่จอนสันนะมันต้องทาอะไรหน่อยนะครับแต่ทีนี้กลายเป็นว่าคุณกวางเนี่ยก็เลยติดนิสัยว่าต้องโบ๊ะหน้าหนาๆก่อน ทีนี้พอล้างหน้าออกมาก็รู้สึกไม่พึงพอใจกับผิวหน้าตัวเองครับเลยซื้อโกเซรั่มครับทาเป็นประจำอย่างต่อเนื่องทุกวันนี้แต่งหน้ารองพื้นติดง่ายนะใครไปไหนมาไหนก็แบบโอ๊ยกวางไปทำอะไรมาทำไมดูมั่นใจขึ้น วันนี้ย้ำโปรโมชั่นรอบที่ 3 ก่อนนะครับซื้อ 1 ขวดใหญ่ 1,590 ลดเหลือ 999 บาท ปกติซื้อ 1 แถม 1 ใน on air อื่นๆนะครับแต่เราครับขยายเวลาพิเศษครับเอา on air นี้มาเป็นพิเศษในช่วงสิ้นปีนะครับแถมขวดที่ 3 ฟรีไปเลยเป็นซื้อ 1 แถม 2 ได้ 3 ขวดใหญ่ จ่ายแค่ 999 บาทโทรมาที่ 1451 หรือ Line @Amado นะครับพิเศษรับฟรีเพิ่มไปอีกครับเฉพาะ on air นี้มีของขวัญปีใหม่ให้ฟรีอีก 1 อย่างจะเลือกรับเป็นมาร์กหน้า 3 แผ่นมูลค่า 597 บาท หรือกระเป๋าสุดพรีเมียมจาก Amado ก็ได้เลย โทรไม่ทันงดแถมงดดราม่าทุกกรณีนะจ๊ะโทรมาได้เลยครับที่ 1451 หรือ Line @Amado นะครับย้ำโปรโมชั่นรอบสุดท้ายนะครับวันนี้ครับถ้าเอา999 บาทหาร3เนี่ยขวดใหญ่นี้ครับเหลือขวดละ333 บาทนะครับใช้ได้ 5 เดือนนะครับเพราะฉะนั้นรีบตัดสินใจแล้วยิงมาครับนี่คือโอกาสสุดท้ายแล้วนะครับโทรมาได้เลยครับที่ 1451 หรือ Line @Amado นะครับพิเศษรับฟรีเพิ่มไปอีกครับเฉพาะ on air นี้มีของขวัญปีใหม่ให้ฟรีอีกหนึ่งอย่างจะเลือกรับเป็นมาร์กหน้า 3 แผ่นมูลค่า 597 บาท หรือกระเป๋าสุดพรีเมียมจาก Amado ก็ได้เลยโทรไม่ทันงดแถมงดดราม่าทุกกรณีนะจ๊ะโทรมาที่ 1451 หรือ Line @Amado นะครับยินดีกับ 1,000 ท่านสุดท้ายของปีนี้ด้วยนะครับ
ยินดีด้วยครับ